เบอร์
วันนี้อยู่กับคลิปไม่มีอะไรทำ เบื่อ
7427
ไม่รู้จะลงอะไร
7424
พี่แข็ง
7427
เอ้า อะไรเนี่ย ไม่มีอะไรทำอ่ะ
เกี่ยว
เกี่ยว ป้าเมย์
อะไรเหรอ
สวัสดี จะลงคลิปใน YouTube ไม่มีอะไรทำอะ
คลิปอะไร
ก็ไม่มีอะไรทำอ่ะ ก็
หนูก็รีวิวตอนกินไง
โอเค เออรีวิวตอนกินนะใช่ไหม